วันนี้เราจะมาส่องกล้องเจาะลึกเข้าไปในบริษัทที่ชื่อว่า RTX กันครับ เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แต่ก็อาจจะยังสงสัยว่าจริง ๆ แล้วเขาทำอะไรกันแน่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ ว่าอะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนบริษัทนี้อยู่ คือคำถามมันเรื่องจากตรงนี้เลยครับ เราจะทำความเข้าใจบริษัทที่ด้านหนึ่งก็ทำเครื่องยนต์เจ็ตให้เครื่องบินพาณิชย์ แต่อีกด้านก็สร้างระบบป้องกันขีปนาวุธสุดล้ำ คือมันดูเหมือนจะมาจากคนละโลกเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับ คือโจทย์ที่เราจะมาคลี่คลายกันในวันนี้ โอเคครับ เพื่อที่จะเข้าใจภาพทั้งหมดเนี่ย เราต้องเริ่มจากคำถามที่เบสิกที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของ RTX เนี่ยเขาแก้ปัญหาอะไรให้ลูกค้ากันแน่ ในโลกธุรกิจเนี่ยนะครับเขามักจะแบ่งผลิตภัณฑ์ออกเป็น สอง ประเภทง่ายๆ อย่างแรกคือ ยาแก้ปวดหรือ painkiller อันนี้คือของที่ลูกค้าต้องมีขาดไม่ได้เลย เพราะมันแก้ปัญหาที่เจ็บปวดจริง ๆ ส่วนอีกอย่างก็คือวิตามินครับ คือมีก็ดีนะทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ตาย ทีนี้พอเราย้อนกลับมาดูที่ RTX เนี่ย โอ้โห ชัดเจนเลยครับว่าสินค้าของเขาเป็นยาแก้ปวดขนาดแท้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ สายการบินจะบินได้ยังไง ถ้าไม่มีเครื่องยนต์เจ็ตที่ไว้ใจได้ หรือรัฐบาลจะป้องกันประเทศได้ยังไง ถ้าไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศ เห็นไหมครับ ว่ามันไม่ใช่ของที่เลือกได้ แต่มันคือสิ่งที่ต้องมีสถานเดียว แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือธุรกิจของเขาเนี่ยมันแบ่งเกือบจะครึ่งต่อครึ่งเลย ระหว่างฝั่งการบินพาณิชย์กับฝั่งกลาโหม ซึ่งการทำแบบนี้มันฉลาดมากนะครับ เพราะมันเหมือนกับการกระจายความเสี่ยงมาในตัว ลองคิดดูสิครับ ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี คนเที่ยวน้อยลง ธุรกิจการบินอาจจะซบเซา แต่ในทางกลับกัน ความขัดแย้งระหว่างประเทศอาจจะทำให้งบประมาณด้านกลาโหมพุ่งสูงขึ้น การมีรายได้สองทางแบบนี้ มันเลยช่วยให้บริษัทมั่นคงมากๆ แล้วถ้าเราดูปัจจัยภายนอกนะ ต้องบอกว่าตอนนี้ลมส่งสุดๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทางอากาศที่กลับมาบูมทั่วโลกหลังโควิดทำให้สายการบินต้องซื้อเครื่องบินเพิ่ม ซ่อมเครื่องเก่ากันยกใหญ่ หรือจะเป็นสถานการณ์โลกที่ทำให้หลายประเทศต้องเพิ่มงบกลาโหม ทุกอย่างนี่คือลมใต้ปีกที่หนุนให้ RTX โตทั้งนั้นเลยครับ เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่าสินค้าของเขาเป็นที่ต้องการมากขนาดไหน คำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้ความต้องการทั้งหมดเนี้ยมันแปลงออกมาเป็นตัวเลขทางการเงินที่จับต้องได้ยังไง ถ้าต้องเลือกตัวเลขแค่ตัวเดียวเลยนะครับ ที่จะบอกสถานะของ RTX ได้ดีที่สุด ผมว่าต้องเป็นตัวเลขนี้เลย สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้คือมูลค่าของยอดสั่งซื้อคงค้าง หรือที่เขาเรียกกันว่า backlog ครับ พูดง่ายๆก็คือ นี่คืองานในมือที่ลูกค้าเซ็นสัญญาจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว รอแค่ผลิตกับส่งมอบเท่านั้นเองครับ เป็นรายได้ในอนาคตที่การันตีแล้ว และทำไมตัวเลขนี้มันถึงสำคัญนักหนา ก็เพราะว่ามันเหมือนกับบริษัทมีเสบียงตุนไว้กินไปได้อีกหลายปีเลยครับทำให้เขาวางแผนการผลิต การจ้างงาน การลงทุนล่วงหน้าได้แบบสบายๆ โดยไม่ต้องมากังวลว่าไตรมาสหน้ายอดขายจะเป็นยังไง มันคือกันชนชั้นเยี่ยมที่ช่วยให้บริษัทผ่านช่วงเศรษฐกิจผันผวนไปได้ แล้วไอ้ backlog ก้อนโตที่ว่าเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาในตัวเลขคาดการณ์ผลประกอบการจริง ๆ ครับ จะเห็นเลยว่าทั้งยอดขายแล้วก็กำไรเนี่ยคาดว่าจะโตเป็นเลข สอง หลักเลย แถมยังมีกระแสเงินสดอิสระที่แข็งแกร่งมากๆครับ ซึ่งก็แปลว่าบริษัทมีเงินสดเหลือในมือเยอะแยะเลยครับที่จะเอาไปลงทุนต่อยอด หรือจะเอาไปคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นก็ได้ โอเคครับ ที่ผ่านมาเราเห็นภาพรวมที่ดูดีมาก ๆ เลยนะ ทั้งในแง่ของความต้องการสินค้า แล้วก็ตัวเลขทางการเงิน แต่แน่นอนครับว่าเหรียญย่อมมี สอง ด้านเสมอ เราลองมาประเมินผลงานจริง ๆ กันบ้างดีกว่าว่า RTX มีจุดแข็งกับจุดอ่อนอะไร พอเราลองกางแผนผัง SWOT ออกมาดูเนี่ยจะเห็นภาพชัดเลยครับ คือตัวบริษัทเองเนี่ยแข็งแกร่งมาก เหมือนเป็นป้อมปราการเลย มีทั้งธุรกิจที่หลากหลาย มีbacklog เป็นเหมือนคลังเสบียงขนาดใหญ่ แต่กำแพงป้อมที่ว่าแข็งแกร่งเนี่ยก็ต้องเจอกับลมพายุจากข้างนอกอยู่ดีครับ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจโลก ทั้งเรื่องต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่บริษัทควบคุมเองไม่ได้ เอาล่ะ พอเข้าใจสถานะของบริษัทในปัจจุบันกันแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมองไปข้างหน้ากันบ้างครับ ว่าในอนาคตเนี่ยมีความเสี่ยงหรือโอกาสอะไรที่รอ RTX อยู่ ถ้าจะให้สรุปความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องจับตาดูแบบไม่ให้พลาดเลยนะ ผมว่ามีอยู่ สาม เรื่องใหญ่ ๆ ด้วยกันครับ อย่างแรกเลยคือถ้าเศรษฐกิจโลกแย่ลง คนเดินทางน้อยลง ธุรกิจการบินก็ซบเซาไปด้วย อย่างที่ สอง คือเรื่องต้นทุนต่างๆ ที่อาจจะพุ่งสูงขึ้น และสุดท้ายก็คือเรื่องกฎระเบียบระหว่างประเทศที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา พอเอานักวิเคราะห์เอาความเสี่ยงพวกนี้มาลองวาดภาพอนาคตดูเนี่ย มันก็จะออกมาเป็น สาม ฉากทัศน์หลักๆ ครับ ซึ่งกรณีที่เป็นไปได้มากที่สุด หรือ base case ที่ให้ความน่าจะเป็นไว้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือแค่บริษัททำตามออเดอร์ที่มีอยู่ในมือให้เสร็จไปเรื่อยๆ แค่นี้ก็เติบโตต่อไปได้อย่างมั่นคงแล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรหวือหวาเลย แต่บริษัทระดับนี้เขาไม่ได้มองแค่วันนี้พรุ่งนี้หรอกครับ เขากำลังวางเดิมพันกับอนาคตด้วยการทุ่มเงินลงทุนมหาศาลไปกับเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนโลกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนเครื่องบินด้วยไฟฟ้าเพื่อความยั่งยืน หรือการใช้ เอ ไอ มาช่วยในการตัดสินใจต่างๆ สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่จะขับเคลื่อนการเติบโตของบริษัทไปในอีก สิบ ปีข้างหน้า เอาละครับ เราเอ็กซเรย์กันมาทุกซอกทุกมุมแล้ว ก็มาถึงบทสรุปหรือการวินิจฉัยขั้นสุดท้ายกันดีกว่าครับว่า ตกลงแล้วเราควรมองบริษัทที่ซับซ้อนแห่งนี้ยังไง คือถ้าให้สรุปเรื่องราวทั้งหมดของ RTX นะครับ มันคือการชั่งน้ำหนักระหว่าง สอง สิ่งนี้เลย ด้านหนึ่งคือความแข็งแกร่งจากภายในที่ยากจะหาใครเทียบได้ ทั้งเทคโนโลยีทั้ง backlog ที่มี แต่อีกด้านหนึ่งก็คือความท้าทายจากโลกภายนอกที่บริษัทไม่สามารถควบคุมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองหรือ supply chain บทสรุปก็คือ RTX เนี่ยเป็นบริษัทผู้นำที่มั่นคงมาก ๆ และมีแนวโน้มที่จะเติบโตต่อไปได้อีกไกลเลยครับ แต่ความเสี่ยงของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ความเสี่ยงแบบบริษัทสตาร์ทอัพที่ว่าผลิตภัณฑ์จะดีหรือไม่ดี แต่เป็นความเสี่ยงที่ใหญ่กว่านั้น เป็นความเสี่ยงที่ผูกติดอยู่กับเศรษฐกิจโลก และโลกทางกายภาพที่เราอาศัยอยู่ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองขบคิดกันต่อนะครับว่า ไอ้ยอดสั่งซื้อคงค้างมหาศาลที่ดูเหมือนจะเป็นเกราะป้องกันชั้นเยี่ยมให้กับบริษัทเนี่ย ในอีกมุมหนึ่งมันอาจจะเป็นสมอเรือขนาดยักษ์ที่คอยถ่วงให้บริษัทปรับตัวได้ช้าเกินไปในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน หรือเปล่า